I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลยครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดีได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดีโหดแรงสูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม ผมได้ carry อีกแล้ว คนนี้เขาเล่น mage carry นะ ผมจะลองขอดูแล้วกัน คือผมเล่น carry มาหลายตาแล้วอะ <laughs> เขาจะให้ผมป่ะ คำขอร้องล้มเหลวกัน อ่ะ โอเค ก็ carry ครับผมเกมนี้ <laughs> เล่น carry มาสองสามตาแล้วรู้สึกเบื่อนะ อยากเล่น mage บ้างนะครับผม แบนเลยเพื่อน โยงยูเอก็แบนไปนะ ไม่แบนด้วย โอเค แบนครับผม อย่างเงี้ย คือโอเค ม้าโดนแบนนะครับผม เขาน่าจะเป็นอาญานะ ถ้าผม ทอนกลางเหรอ เอ๊ะ เอา เอาจริงเหรอ คือ The Fat ว่ะทุกคนทีมนู้นอะ อุ้ย ถ้าเอาทอนกลางมานี่คือโดน The Fat เลยนะ อุ้ย แล้วกดให้ด้วย โอเมนมาก่อนเลย คือผมเล่นเลยดีวะเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย อ่า ถ้าเขากดล็อกซี่มา The Fat มา ถ้าเขากดโลมาอีกอ่ะ ผมน่าจะเล่นเป็น คิดหนักเลย คือจริงๆผมอยากเล่นลาวิลนะ เพราะว่าลาวิลอ่ะมัน เลียวตะ ชื่อคุ้นๆเนาะใจเย็นนะเพื่อน เราเอ่อ ผมเอาลาวิลไหม เพราะว่าลาวิลเนี่ยมัน มันแก้ล็อกซี่แล้วก็แก้เดอะแฟตได้นะ ถ้าผมไม่เจอมีน่าก็ถือว่าแบบดีมากเลยนะครับผม ตอบเขาหน่อยนะครับว่าครับ โอเค อืม แรดว่ะทุกคน คือฮีโร่เราตาเดียวคือผมบอกได้เลยต้นเกมมันไม่มีคนทำเกมนะ แบทแมนว่ะ นี่ไง เราเจอคนทำต้นเกมมาแล้ว ถ้าแบทแมนทำแบทแบทแมนกับโอเมนเล่น space ได้ได้แบบทำทำเกมต้นเกมให้ได้ ผมก็คิดว่า กลางเกมถึง late game เราน่าจะไหวนะครับผม อ้าว นึกว่า mage <laughs> ไม่ก็คือผมกดสลับไปแล้วไง แต่ว่าคุณไม่ไม่ กดยกเลิกผมอ่ะ เกมนี้ทำคลิปเบ้าครับ ขอวาร์ปคลิปหน่อย <laughs> ผมก็นึกว่าคุณจะเล่นทอนกลางตามฉบับคุณดอยเซอร์ไงครับ เออแล้วผมก็แบบ จริงๆทอนกลางมันมันไม่ค่อย work นะ เพราะว่า damage ต้นเกมมันมันจะขาดอะอย่างที่ผมเคยพูดไว้อะทอนกลางอะ มันทำหลายๆอย่างได้เหมือน mage ก็จริงนะครับผมแต่ว่า damage ในช่วงต้นเกมอะมันน้อยมากเลยนะสำหรับทอนอะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมทอนต้นเกมมันน้อยมัน damage ไม่แรงนะ mage ต้นเกมต้องต้องมี damage teamfight อ่ะเออแต่ว่าทอนมันก็กระสุนฟ้าทุกคน damage มันก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะครับผม และเกมนี้ก็อืมผมคิดว่า ก็น่าจะยากอยู่แต่ว่าทีมนู้นเขาก็มีหยานนะ หยานก็ตัวอาถรรพ์เหมือนกันนะครับผมก็อ่ะโอเคลองดูนะครับผม ถ้าแบทแมนเราทำต้นเกมให้ได้เราก็น่าจะสบายนะครับผม เขาจะหาว่าผมเกรียนไหมวะ นี่ผมตอบเขาหน่อยดีกว่าว่า ผมขอไปแล้วแล้วเขากดยกเลิกนะครับ ว้ายก็พิมพ์ยากเหลือเกินนะ อ่ะ แล้วทีนี้คือผมก็เสียการกดดันเลนละ จริงๆอะผมควรจะไปกดดันไวโอก่อนด้วยแบบยึดพุ่มแล้วก็ยิงต่อเลือดเขาก่อนถ้างั้นคือผมจะโดนไวโอกดละถ้าผมเข้าเลนช้า เราก็ต้องติ่มครับเราก็ต้องหน้าป้อมไปนะครับจังหวะนี้ ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับผมเกมมันยังไม่ได้แพ้นะมันแค่เลือก เลือกตัวมาไม่ดีนะครับผมกดให้และแต่ไปกดผิด <laughs> ไม่เป็นไรทอน มันไม่ใช่ความผิดของนายมันเป็นความผิดของเราเองที่ เราไม่เข้าใจนาย ฟ้าโดนนะมีคนเข้าฟ้าเราไปเรียบร้อยนะครับผม มาท้อเราก็ยังพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ แมทแมนน่าจะด่าแน่เลย แต่ไม่เป็นไรทุกคน มันไม่ใช่หน้าที่ที่เราจะต้องเดินเข้าไปแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเขามากันกี่คนน่ะถ้าเกิดเขามากันสองคนแล้วผมแบบเดินเข้าไปคนเดียวนี่คือผมตายได้เลยนะ ผมก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปอ่ะต้องขอโทษด้วยนะเพื่อน ไม่ดูเลยเออมอทอสนายนี่ไม่ดูแลเพื่อนเลยนะ ปั๊บเพื่อนหายไปแล้ว โอเคการเงินผมก็ยังดีอยู่นะผมรับ wave ได้ทุก wave นะครับยังไม่ได้โดนกดดันอะไรมากนะครับช็อตนี้เดอะแฟตโผล่กลางแล้วนะครับอ้อยโผล่กลางอย่างนี้ผมเคลียร์บนได้เลยนะครับผม ก็ roam เขาอยู่ล่างนะครับก็น่าจะเคลียร์บนโอเคไวเลตอยู่กลางด้วยนะครับ อย่างเงี้ยผมได้เคลียร์ก่อนแล้วผมน่าจะเวลสี่นะครับผม เวลสี่แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาทุกคนเห็นป่ะตรงกลาง fight มันไม่ไหวนะครับเพื่อนเราตายด้วยนะก็อย่างว่าทุกคนทอนมัน damage ต้นเกมไม่ได้แรงอะ ถ้ามันเอาไปเทียบกับ mage ด้วยกันอะ มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม เราดึงมังกรออกมานะครับ อ้อยมาว่ะทุกคน อ้อยลอยนะครับผม อ้อยเป็นเดอะทอยไปแล้วนะครับ แล้วผมยังไงกด skill สองนะครับกันอ้อยมันทลิงอัดนะครับยิงต่อเลือดไป โอเคเสียนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับมังกรตัวแรกเสียไปได้เสียนะครับผมแต่อย่าเสียชีวิตก็พอนะครับ ผมคิดว่าอ้อยไม่น่าย้ำผมแล้วนะ เพราะว่าอ้อยเขาคงกลับไปฟาร์มอะ แล้วเขา ulti ไปแล้วเขาคงไม่เล่นแล้วนะถ้าเกิดเขาไม่มี ulti แบทแมนด้อมๆมองๆอยู่ข้างบนว่ะ เฮ้ยผมมี ulti และผม ยิงให้เพื่อนดิครับผมช็อตนี้โอเคได้ kill ด้วยนะครับ สวยอยู่ ก็ถือว่าช็อตนี้ก็ทำกันดีอยู่นะครับผม ยังไม่สี่นาทีนะครับผมก็ยังยังยิงป้อมไม่ได้นะเสียเวลานะครับไปเดินทำอย่างอื่นดีกว่านะครับอย่างเช่นอาจจะไปแท็กกลางก็ได้นะครับผมอ้อยโหนขึ้นบนไปแล้วนะ เพื่อไปกัน creep นะครับผม ulti ไม่มีนะครับผมก็ติ๊กบอกเพื่อนหน่อยนะครับเพื่อนก็จะได้รู้นะครับผม หยานมานะผมยิงฟรีแล้วอ้อยมาด้วยนะครับผมแล้วผมยิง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 เอ้ยมันหนี flick fail ดิช็อตเนี้ย คือผม flick แล้วมันเชื่อกันเด อย่างนี้ก็ผมได้เคลียร์บนก่อนเหมือนเดิมนะครับไวโอจะเดินมาทีหลัง ไวโอเดินมาก็มีโอกาสตายนะถ้าเกิดผมได้ดักเล่นก่อนนะครับผม แล้วแบทแมนไปดักอยู่ตรงนั้นด้วยนะคือฆ่าอ้อยมาได้นะสวยอยู่นะครับ แบทแมนนี่เรียกได้ว่าอ่านเกมดีอยู่นะครับผมเพราะว่าเขาเห็นอ้อยเจ็บจากตรงกลางไปไงแล้วเขากดหายตัวแบบหาเลยนะครับผมนี่ก็ถือว่า เป็นหลักสูตรของแบทแมนเม็ดม่วงนะครับผมอ่าเขาก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละเม็ดม่วงแล้วก็ต้องแบบเอาหน่อยอ่ะเพื่อน คือพอเรามีแบทแบทแมนมาเนี่ยคือ damage ต้นเกมเราก็แบบ ก็หวังพึ่งได้เลยนะครับผมแต่แบทแมน late game มันไม่ได้เก่งมากนะ late game มันก็ต้องหวังพึ่งเรานะครับผม damage แบทแบทแมนมันก็ burst สุดได้คนเดียวอะไรประมาณนั้นอ่ะ ผมไม่ได้ได้ป้อมบนนะเพราะว่ามันสี่นาทีแล้วนะครับผม อ้อยสลิงว่าวนะครับ โอเคแต่เขาเคลียร์ creep ได้ว่ะทุกคน ก็ให้เขานะครับ ตอนแรกว่าจะกลับนะครับแต่คงยังไม่กลับดีกว่าเพราะว่าเลือดเรายังเยอะนะ แล้วมีพยาบาลหลังป้อมด้วยนะครับแล้วอ้อย ulti ไปแล้วนะถ้าอ้อย ulti ไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่เล่นนะครับผมตามแบบสไตล์การเล่นอ้อยนะไม่มี ulti ส่วนมากเขาก็ไม่มาทำอะไรหรอกเขาจะรอมี ulti นะครับผมเพราะว่ามี ulti อ่ะมันจะค่อนข้างชัวร์กว่านะครับ คืออย่างนี้ป้อมบนแตกนะเพราะว่าไวโอเนี่ยเดินไปรับ wave กลางนะครับผม ก็สวยนะเขาไม่ได้แบบ ห่วงป้อมอะไรมากมายนะครับดีอยู่นะครับผม วิ่งเข้ากลางเลยแล้วกันทุกคนเรายิงตัวเล็กเนี่ยเราอาจจะเสียเวลานะครับผมถ้าเราเคลียร์ creep กลางได้เนี่ยผมจะเดินลงล่างเลยนะครับ แต่เหมือนจะมีบวกนะ โอ้โหอย่ามันโฟกัสผมด้วยแล้วผมยิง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 เข้าไปเด็ตายนะครับผมแต่ต้อง warp นะ เดอะแฟตเรามี skill สองสู้นะครับ ไม่ลดเท่าไหร่นะครับผมแล้วยิงสู้แล้วยิงสู้แล้ว flick หลบแล้วยิงอ้อยเข้าไปยิงไปไหนละอ้อยโอเคสวยมากมอทอส เราเดินไปรับ wave ล่างหน่อยไหม ผมว่าเรารับ wave กลางก็ได้ถ้างั้นนะถ้าเพื่อนรับล่างแล้วอะ ก็พยายามรับทุก wave นะครับผม อ้อยตายอย่างนี้คือแล้วเดอะแฟตเจ็บอะคือผมก็ยังเล่นได้นะไม่ได้กลัวตายนะครับผม คนที่ฆ่าเรามันกลับบ้านไง สลับสลับเพื่อน ยิงกระสุนปริศนาไป โดนใครหรือเปล่า ไม่โดนใครเลยนะครับผม ยืนกันอยู่แบบเยอะๆนะ ลอดช่องไปเลยนะครับช็อตนี้ <laughs> โอ้ยไวโอว่ะ โอ้โห แล้วเลือดผมไม่เต็มแต่ไม่เป็นไร ผมถอยไม่ได้แล้วดิ โอเค ก็แลกกระสุนกันไป หยุดก่อนอย่าขยับ ล็อกซี่ตีตีแน่นะครับ โป๊ะเรียบร้อย ตำรวจกำลังมาล็อกซี่ นายจะทำอะไรอ่ะ นายจะปล้นป้อมมาเหรอ เรามาละ มาละ skill สองค่อยค่อยกดนะครับ กดกันเขาจับนี่ประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับล็อกซี่ คือเรากด skill สองอยู่เนี่ยล็อกซี่จะทำอะไรเราไม่ได้อย่างที่ผมบอกนะ อ่าลาวิลมันค่อนข้างแก้ทางล็อกซี่ได้นะครับผมเพราะว่า skill สองของลาวิลเนี่ยสามารถกันพวก ซี ซี ได้หนึ่ง skill นะครับแล้วไม่โดน damage ด้วยนะครับผม ผมถึงไม่รีบกด skill สองวิ่งเข้าหาแบบล็อกซี่ไงผมจะยิงก่อนแล้วพอเขาจะถึงตัวผมเนี่ยผมก็กด skill สองนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีคนมานะครับผมยิงต่อไม่ได้แล้วแล้วเดี๋ยวผมตายนะครับเห็นปะอ้อยมาจริงด้วยนะครับผม ก็เล่น carry นะครับเพราะพยายามแบบระวังตัวนะครับผม อย่าเล่นแบบตายง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราตายบ่อยๆเนี่ยคือเราจะจนนะครับเล่น carry อ่ะ เราต้องแบบเป็นตัวความหวังของทีมนะครับ carry ก็คือตำแหน่งแบกเกมนั่นแหละทุกคน late game มายังไง carry ก็ต้องแบกทีมนะครับ อ้อยมันไล่ต้อนแบบทอนผมไปยับเลยทุกคน ผมแล้วเอ็นดูทอนจริงๆ <laughs> ยิง stun ไปแล้วเพื่อนช็อตนี้ แล้วผมซ้ำยิงไป แบทแมนมานะครับ ปั้งเรียบร้อยโหสวยเพื่อนเก็บงานได้โคตรดีโคตรเนี้ยบงานละเอียดจัดจัด ไปดิยิงดิครับยิงดิครับเรียบร้อย อ่าผมคิดว่าผมกลับไปรับ wave แล้วผมคงไม่ไล่แล้วนะเพราะว่าเราได้คุ้มแล้วเราได้เยอะแล้วนะครับผมไม่ต้องเอาเยอะไปกว่านี้ละ ถ้าเยอะไปกว่านี้คือมันจะเสียเวลานะครับแทนที่เราจะได้ทำ wave หรือเอา object เงี้ยไปมัวแต่วิ่งไล่มันก็เสียเวลานะครับช็อตนี้ผมก็เลยเลือกที่จะแบบ ไม่ทำอะไรเลย จับถ้าจับอย่างนี้ก็ยิงฟรีครับ ก็ยิงฟรีสิครับเรียบร้อยจับอย่างนี้ก็ฟิน ตรงกลางว่ะทุกคน ทอนเราสู้เดอะอ่าสู้เดอะแฟตยากกว่านะทอนอะ น่าจะได้เวทบูต่อเลยนะครับผมถ้าเขาบวกคือเราก็บวกเหมือนกันนะฮะโอเคสวย ผมไม่รู้ว่าอ้อย ulti ไปยังนะครับผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะ โอเคยิงป้อมฟรี เรียบร้อยไม่มีคนกันนะครับผม คือลาวิลเป็นตัวที่ถ้าเกิดรวยแล้วมัน ค่อนข้างที่จะรับมือยากมันหยุดยากนะ คือแท้งอ่ะมันยืนต่อหน้าลาวิลไม่ไหวอ่ะแท้งก็เหมือนไม่ใช่แท้งอ่ะลาวิลมันยิงแป๊บเดียวแบบแท้งตายนะครับแบบตัวละลายไปเลยนะครับ โอ้โหโอ้โหไวโอมันเอาหนักอยู่เนี่ย แล้วผมก็ยิงป่าไปดิปับเรียบร้อย เพื่อนฆ่าเลย โอเค อุ้ยไม่ได้ด้วยเหรอโอเคได้ครับ ดูดเลือดนะครับผม เราไม่อยากกลับบ้านเนาะแล้วเรามีทารอนไง เราก็ยิงดูดเลือดจากคลิปป่าได้นะครับ แล้วก็เอาเลสเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเรามีเลสนี่คือเราจะไล่ยิงแบบดูเดือดมากนะครับ ข้างบนมีบวกนะครับผม โอเค ผมลงไปกัน wave ล่างดีกว่านะครับ เพราะว่าผมวิ่งขึ้นบนไปมันจะเสียเวลานะ แล้วป้อมล่างเนี่ยเราก็มีโอกาสแตกนะครับผม ก็กันล่างก่อนก็ได้นะครับ ค่อยกด skill สองนะครับ นี่ไล่ยิงไป ยิงไป ยิง ยิงดิ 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 เรียบร้อยนะครับ เห็นปะ สู้เราไม่ได้เลยนะครับ แทงอะ มาโดนเรายิงแบบตัวละลายเลยนะครับผม damage มันจะค่อนข้างเวอร์อะแล้วถ้ามันบวกกับทารอนไปอีกอะ คือทารอนนี่มันทำให้เราแบบ รีด damage แบบยิงกับแทงได้แบบแรงมากเลยนะครับ ทารอน แล้วชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นธนูด้วยนะครับผม The Morning Star นะครับ โอเค ค่อยๆยิงไป เวทป่าได้เวทนะครับผม เอาหมดอะ creep curve อะเน้นรวยนะครับ อ้อยหวนมานะครับผมยิงฟรี ผมยิงฟรี ผมยิง แล้วผมยิง ผมยิงเรียบร้อย ชิล ลาวิลนี่ตัวแก้ทางอ้อยเลยนะครับ ถ้าเกิดแบบมีของแบบ มีของพอๆกันอะคือสู้ได้เลย เพราะว่า skill สองเนี่ย มันกัน damage ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ มันจะวิ่งเร็วด้วยไง แล้วมันแบบให้เกาะยิ่งเราพลังโจมตีเยอะก็ถ้าคือได้เกาะเยอะอะ เกมนี้ลงคลิปลงคลิปไหมครับ ตอบว่าไม่แล้วกันนะครับผม เขาจะได้ไม่แบบ กดดันอะไรมากนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะเอาคลิปนี้ลงหรือเปล่านะ ก็ อัดอัดไว้ก่อนนะครับผม ไม่ครับ ผมระเบื่อกับการพิมพ์ในเกม อาร์ วี มากเลยนะครับ เพราะว่า ผมพิมพ์ไม่ถนัดนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยพิมพ์นะ เล่นน่ะ ส่วนมากอะ ถ้าเกิดเขาไม่เจาะจงแบบถามผมจริงๆอะ ผมก็ไม่พิมพ์ตอบอะไรใครนะ เพราะว่าการที่เราหยุดพิมพ์เนี่ยมันจะทำให้เราเสียเวลานะครับผม เอ้า ได้ ได้เดอะแฟตมาด้วยนะครับผม โดนกระสุนตามสายไปดีทุกคน <laughs> แต่อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับผมว่าตัวของลาวิลมันเป็นตัวที่ถ้า เกิดขึ้นมาถ้ามีของขึ้นมานี่คือหยุดยากมากๆนะครับ ตัวมันค่อนข้าง damage มันล้นอะ คือใครมายืนให้ผมยิงนี่คือแป๊บเดียวผมขอยิงสักห้าวิอะ เนี่ย ยิงไปเลยสักสามสี่วิก็ได้เนี่ยอ่ะดูดิจะตายแล้วน่ะ ยิงแบบตายเร็วมากนะครับเนี่ยตายแล้ว แต่เราก็เจ็บเหมือนกันนะ ไอ ไว โอ ตัวนี้มันยิงแรงอยู่นะครับผม ว้าว ulti ไม่โดนด้วย เรียกว่าวืดนะครับก็ยิงไปดิก็ยิงไปดิดูอ้อยดูอ้อยดูอ้อย <laughs> ละลายละลายหยาดยังไงเดอะแฟตมาไม่กลัวครับเรามี skill สอง เรามี skill สองเรา flick ออกมาหนึ่งทีแล้วกลับไปยิงนะฮะ โอเค เลือดไม่ค่อยจะพอหมดทุกคน ถอยก่อนแล้วกันเพื่อน เราไปดูดเลือดจาก creep ล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดเลือดกับ creep ข้างล่างก่อนนะเพราะว่ามันยังจบไม่ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นนะมันฝืนเข้าไปนะครับผมก็ค่อยๆเล่นไปเพราะว่าเกมเรามันนำแล้วไงยังไงก็ชนะนะครับเกมเนี้ยโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะ ทำ TikTok หรือ YouTube ครับ YouTube ครับผม TikTok จริงๆอ่ะ ก็ทำนะครับก็ชื่อนี้แหละแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับผม เน็ตไม่ดีนะครับโอเมนบอกนะครับก็ถึงว่านายชอบยืนเฉยๆนะ เดินไม่ได้เลย ไม่เป็นไรเพื่อน เราเข้าใจถ้าเด็ดไม่ดีเนี่ยนะ ยิงเข้าไปช็อตนี้ โหไม่โดนนะครับผม อะไรอะรู้จักแต่เรียวตะมอยมอยเจอร์เหรอ คืออะไรอะ <laughs> ผมไม่รู้จักเหมือนกันนะว่ามันคืออะไร เรียวตะ ความชื้น อะไรวะ ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรทุกคนข้ามไป <laughs> เดินยิงเดินฟาร์มไปเลยนะครับผมช็อตนี้ อะไรอ่ะเอ้ยมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ ไม่แอบขโมยบูเขาเหรอ ผมยิงอะไรอ่ะ มาดิ ไปไหนอ่ะ ulti เข้าไปเต็มหัวนะครับช็อตนี้ ฟาด เข้าไปฟาดมันลูก โอ้โห ตามไม่ถึง ไม่เป็นไรตามครับ ตามสุดขอบโลก ขออีกนัดหนึ่งขออีกนัดหนึ่งโอเค ปิดท้าย damage พอดีเลยนะครับผม เพื่อนจบดิ อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็จบดิครับผม จบดิครับ ผมดันบนให้ครับ มาแล้ว creep มาเสิร์ฟแล้ว ไอ้ตอนนี้อยากมาโดน damage ผมยิง อยากมาโดนผมลูดเหรอ โหลาวิวนี่คือยิงมันจริงนะ ดูดิ ดูดิ แทงถึงนี่คือหัวยุบหมดอะโดนยิงเข้าไปอะแบบละลายอะไรอะกด skill สองนะ กด skill สองนะ ยิงดิครับผม โอเมนบอกจบ ลงตานี้ก็ได้นะ <laughs> เอ้ยอะไรอะมาดิล็อกซี่ ผมอยากยิงคนจังเลย โอเวแบบตีบ้านแบบขมักเขม้นนะ ส่วนผมนี่ตีคนอุ๊ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ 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 โอเค มีคนจบบ้านนะครับผมจะมีคนแบบจริงจังอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมที่ตีบ้านให้ผมนะ ไม่งั้นที่ผมน่าจะตุยอีกตัวนะครับผม คืออยากยิงไปหน่อยนะครับ แต่ดีนะยังมีคนตีบ้านให้นะครับผม <laughs> ไม่งั้นนี่คือแย่อยู่นะครับ โอเค ก็ได้ เอ็ม วี พี มาด้วยนะครับ ได้เหรียญทอง carry มาด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู damage กันนะครับ ว่าทำไปเท่าไหร่นะ ทำ damage ไปทั้งหมด สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมก็ เราก็ชนะได้นะครับผม <laughs> ทอนกลางแบทแมนป่ามอทอสโลมนะครับแล้วทีมเราค่อนข้างที่จะเล่นดีนะ แล้วแบบลาวิลเกมเนี่ยคือมันคือมันแก้ทางตัวฝั่งคุณได้หลายตัวนะ แล้วกด skill สองเราแก้ทางตอนเดอะแฟตเข้ามาต่อยได้ แก้ทางเดอะแฟตตอน ulti ได้นะครับ แก้ทางล็อกซี่จับได้นะครับ แก้ ulti หยานได้นะครับ เวลาที่หยานมันกระโดดใส่เราเนี่ยมันจะติด stun ถูกไหมแต่ถ้าลาวิลมันกด skill สองเนี่ยมันก็จะไม่โดน stun และแถมจะวิ่งเร็วด้วยนะครับผม ส่วน skill สองไวเลตเราก็แก้ได้นะครับ skill สองอ้อยเราก็แก้ได้นะครับ เรียกได้ว่าเกมนี้ลาวิลนี่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผม แล้ว carry เนี่ย อ่าไม่ใช่สิลาวิลเนี่ย เป็น carry ที่ผมมองว่าใน patch นี้ตัวมันเก่งมากๆเลยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่อ่ามี skill mobility ไม่สิ มันมันไม่มีแบบ mobility หรอก แต่ว่ามันมี skill สองอ่ะที่สามารถกัน mage ใน meta นี้ได้ อย่างเช่นโรลิออนคิกซี่ลิเลน่าอะไรพวกเนี้ยคือมันสามารถกันได้ไง มันเรียกได้ว่ามันเป็น carry ที่ def ป้อมได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่ามันมี skill หนึ่งนะครับยิงกระจายนะครับเวลาที่จะโดนโถมโดนอะไรเงี้ยแล้วมันสวนดีด้วยนะลาวิลอะเวลาที่โถมเข้ามาหามันอะคือมันยิงกระจายยิงกระจายแบบเผลอๆนี่คือตายแทบหมด นะครับผมผมก็เลยให้ลาวิลในตอนนี้เป็น carry ที่น่าเล่นแล้วก็เก่งมากๆนะครับผมเหมาะแบบเกมที่โดนโถมอะไรเงี้ยคือลาวิลมันจะมีช็อตบางช็อตที่มันสามารถพลิกสถานการณ์ได้กลับมาชนะได้นะครับผมก็แนะนำนะครับสำหรับตัวของลาวิลนะครับใครที่กำลังฝึกเล่น carry อยู่หรือว่ากำลังมองหา carry เก่งๆอยู่สักหนึ่งตัวเนี่ยผมก็แนะนำเป็นลาวิลนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมให้ลาวิลเป็น rank S เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ